ต้องบอกว่าข่าวที่ใหญ่ที่สุดในแวดวงอุตสาหกรรมพลังงานโลกในช่วงนี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเก้าอี้ ในบอร์ดบริหารของบริษัทน้ำมันรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของสหรัฐอย่าง Exxon ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในการโหวตคณะกรรมการบริหารครั้งล่าสุดนะคะ ไม่ใช่มีเพียงแต่ CEO บริษัทอย่าง Merck และอดีต CEO จาก Caterpillar เท่านั้นที่ได้เป็นกรรมการค่ะ แต่ว่ายังมีสมาชิกใหม่อีก 3 รายที่มาจากกองทุนบริษัท hedge fund เล็กๆ อย่าง Engine Number One ด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดที่มาที่ไปเป็นอย่างไร วันนี้ช่วง Tomorrow จาก Workpoint Today สรุปให้ฟังค่ะ สิ่งที่สร้างความตกตะลึงให้กับข่าวนี้นะคะ ก็คือว่ากองทุน hedge fund ดังกล่าวอย่าง Engine Number One ไม่เพียงแค่ถือหุ้นใน Exxon ด้วยสัดส่วนที่น้อยมากๆ เพียงแค่ 0.02% เท่านั้น แต่ว่ายังเป็นบริษัทที่เพิ่งจะก่อตั้งได้ไม่นาน แล้วก็มีจุดประสงค์คือต้องการจะเข้ามาเปลี่ยนกลยุทธ์ ในการจัดการกับปัญหาภาวะโลกร้อนของ Exxon แล้วถามว่า Engine Number One ทำอย่างนั้นได้อย่างไรนะคะ เราพาไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปถึงนะคะว่ากองทุน hedge fund นี้สร้างความตกใจได้ยังไง อันดับแรกเราไปทำความรู้จักกับ Engine Number One กันก่อนนะคะ Engine Number One เป็นบริษัทกองทุน hedge fund หรือกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนเชิงรุก และมีความเสี่ยงสูง ที่ก่อตั้งมาในเดือนพฤศจิกายนปี 2563 ที่ผ่านมานี้เองค่ะโดยนักลงทุนอย่างคริสเจมนะคะ ซึ่งคริสเจมเนี่ยมุ่งมั่นที่จะเคลื่อนไหวเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนักเคลื่อนไหวในด้านนี้แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าในช่วงกลางของทศวรรษที่ 2000 เจมส์เองก็ยังเคยร่วมลงทุนเปิดเหมืองถ่านหินในมิดเวสเทิร์นเพื่อให้เกิดการจ้างงานในบ้านของตัวเองแต่ต้องบอกว่าการลงทุนในครั้งนั้นนะคะ ประสบกับความล้มเหลวค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดเหมืองไปได้เพียงแค่ 18 เดือนนะคะ แต่ว่าก็ไปไม่รอด ประสบการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นประสบการณ์ในเรื่องของการลงทุนให้กับเขา แล้วก็ช่วยทำให้เจมส์ได้เข้าใจถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงเศรษฐกิจของธุรกิจพลังงาน และการที่บริษัทต่างๆ ปรับการดำเนินงานเพื่อลดผลกระทบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น นั่นก็เลยทำให้เจมส์เนี่ยปรับมุมมองต่อการลงทุนในธุรกิจพลังงาน และวาง position ของ Engine Number One ว่าจะสร้างขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างมูลค่าระยะยาว และการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพของบริษัท ก็มาจากการลงทุนในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน สังคม และสิ่งแวดล้อม ขณะนี้นะคะต้องบอกว่าทั่วโลกค่ะ และสำนักงานพลังงานระหว่างประเทศมีการระบุแบบแน่ชัด ว่านี่ถือว่าเป็นเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไม่ใช่การพัฒนาแหล่งน้ำมันและก๊าซใหม่ๆแล้ว แต่ว่าบริษัทพลังงานสัญชาติอเมริกันที่ก่อตั้งในปี 2542 อย่าง Exxon ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แคร์เทรนด์โลกสักเท่าไหร่นะคะ เรียกว่าเป็นราชสีห์ที่ลอยตัวอยู่แล้วค่ะ แถมยังมีการไปลงทุนมหาศาลกับการผลิตเชื้อเพลิงใหม่ๆ และวางแผนในด้านการเปลี่ยนแปลงพลังงานช้ากว่าบริษัทอื่นๆด้วย ซึ่งถ้าหากมองย้อนกลับไปในบริษัทพลังงานอื่นๆ อย่างเช่น Shell นะคะ หรือว่าอีกบริษัทใหญ่ๆ หลายบริษัทเนี่ยก็มีการเพิ่มงบประมาณในการให้ความสำคัญกับเรื่องของพลังงานหมุนเวียน สถานีชาร์จไฟฟ้าที่เก็บแบตเตอรี่และพลังงานทางเลือกอื่นๆ ที่จะมาแทนเชื้อเพลิงของฟอสซิล เราพาย้อนกลับไปดูผลประกอบการของ Exxon นะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับคู่แข่งก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ ย้อนกลับไปนะคะในปี 2561 ตอนนั้นรายได้ของ Exxon อยู่ที่ 290,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ยังคงเป็นบวกอยู่นะคะ บวก 18.76% ในปี 2562 ค่ะ รายได้เหลือ 260,000 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าติดลบแล้วนะคะ อยู่ที่ลบ 8.71% ปี 2563 ค่ะ รายได้ 180,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และติดลบลงมาถึงลบ 31.49% การมุ่งเป้าไปที่การเติบโตระยะสั้น แล้วก็ไม่สนใจว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ Exxon เองอาจจะต้องกลับมาเริ่มต้นตั้งคำถามแล้วค่ะว่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแนวทางในการดำเนินการของตัวเองแล้วหรือเปล่า ซึ่งทางฝั่งของ Engine Number One เนี่ยนะคะ เขาก็มองเห็นโอกาสที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงใน Exxon ค่ะ ด้วยความที่เป็นผู้ถือหุ้นอยู่แล้ว ก็เลยทำให้บริษัทสามารถที่จะเสนอชื่อของสมาชิกคณะกรรมการใหม่ของ Exxon ได้นะคะ มีการวางเป้าหมายเอาไว้ค่ะว่ากรรมการใหม่จะต้องเป็นคนที่เข้าใจว่าบริษัทจำเป็นจะต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสภาพภูมิอากาศ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถโน้มน้าวผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ ให้ลงคะแนนให้กับคนที่ Engine Number One เสนอได้ กรรมการใหม่เหล่านั้นเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างทิศทางการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้กับ Exxon ได้แล้วก็แน่นอนนะคะว่า Engine Number One ก็ประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะเป็นเพียงกองทุน Hedge Fund จิ๋วที่เพิ่งก่อตั้งมาไม่นานค่ะ และมีหุ้นใน Exxon ราว 50 ล้านเหรียญหรือว่าคิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่เพียงแค่ 0.02% เท่านั้นนะคะ แต่ว่าพวกเขาทำได้อย่างไรไปดูกันค่ะ สิ่งแรกที่พวกเขาทำนะคะ ก็คือจะต้องทำให้แน่ใจว่าสามารถที่จะชนะได้จริงค่ะชัยชนะของ Engine Number One นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการร่างแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงใน Exxon ไม่ว่าจะเป็นการชี้แจงให้เห็นถึงสิ่งที่ทำแล้วไม่ได้ผล และการเฟ้นหากรรมการใหม่ที่น่าจะดึงดูดใจผู้ถือหุ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะ คือเรื่องของ Connection นะคะ โดยผู้นำของ Engine Number One อย่างชาลีเพนเนอร์เคยเป็นหุ้นส่วนที่กองทุน Hedge Fund Jana Partners เคยประสบความสำเร็จในการทำแคมเปญเพิ่มประสิทธิภาพ Parent Controls ของ Apple แล้วก็ยังเคยทำงานใกล้ชิดกับกองทุนเกษียณอายุของครูแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นหนึ่งในกองทุนบำเหน็จบำนาญที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงความสัมพันธ์กับนักลงทุนคนอื่นๆใน Exxon ด้วยค่ะ แพนเนอร์ใช้วิธีการเข้าหานักลงทุนรายสำคัญของ Exxon อย่าง CalPERS ที่ถือครองทรัพย์สินอยู่ราวๆ 4.44 แสนล้านเหรียญ รวมไปถึงผู้ถือหุ้นรายอื่นๆ ที่เขาคิดว่าพอจะโน้มน้าวได้ เป็นบันไดไปสู่การสร้างความสำเร็จ เขาบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องแน่ใจว่าคุณสามารถจะชนะได้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทนี้มีฐานนักลงทุนรายย่อยที่ใหญ่มาก คุณต้องลดจำนวนรายจ่ายที่ไม่สำคัญลง จากนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันกับนักลงทุนสถาบัน และแม้ว่าคุณทำได้ไม่ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้กับนักลงทุนรายย่อย ก็ยังคงมีหนทางสู่ชัยชนะ ประเด็นก็คือว่าแนวคิดและการโน้มน้าวของผู้ถือหุ้นของ Engine Number One เนี่ยค่อนข้างจะไปโดนใจผู้ถือหุ้นรายอื่นๆอยู่พอสมควรค่ะ เนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นหลายคนไม่พอใจทิศทางการทำงานของ Exxon เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จากผลตอบแทนที่ก็ไม่ดีด้วย ยิ่งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา Exxon ก็มีผลงานต่ำกว่าคู่แข่งถึง 57.2% ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ยังกล่าวด้วยนะคะ บอกว่าพวกเขาต้องการเห็นบริษัทตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีคณะกรรมการคนไหนที่มีพื้นฐานด้านพลังงานเลย สำหรับรายชื่อของกรรมการ 3 คนจาก Engine Number One ที่คว้าเก้าอี้ในบอร์ดบริหารมาได้ค่ะ เราไปดูรายชื่อกันนะคะ คนแรกค่ะก็คือไคซ่าไฮทาร่าจากบริษัทเนสเต้ผู้ผลิตดีเซลหมุนเวียนรายใหญ่ที่สุดในโลก ท่านที่ 2 คืออเล็กซานเดอร์คาสเนอร์จากโครงการ X ที่เป็นหน่วยงานนวัตกรรมของ Alphabet และท่านที่ 3 คือเกรกอรีโกฟผู้ที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมน้ำมันมาหลายสิบปี แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นชัยชนะของ Engine Number One ที่สามารถคว้าตำแหน่งกรรมการมาได้ถึง 3 คนจากการส่งไป 4 คนค่ะ แต่ว่าในบอร์ดบริหารของ Exxon เองก็ยังมีสมาชิกคนอื่นอีก 9 คน นั่นก็เลยทำให้ไม่ชัดเจนนะคะว่ากรรมการหน้าใหม่ 3 คนนี้จะมีพลังและสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ขนาดไหน โดยนักเคลื่อนไหวทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศบางรายก็ยังมีการตั้งข้อสงสัยด้วยนะคะว่ากรรมการใหม่ทั้ง 3 คนนี้จะสามารถปฏิรูป Exxon ได้จริงหรือเปล่า เนื่องจากว่าการสกัดน้ำมันและก๊าซยังคงเป็นแนวทางหลักๆในการดำเนินงานของ Exxon ซึ่งก็น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ยาก แต่ว่านักลงทุนบางคนค่ะก็มองโลกในแง่ดีนะคะ บอกว่านี่น่าจะเป็นโอกาสสำคัญที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง และแก้ไขโชคชะตาของทางบริษัท แม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆก็ตาม ซึ่งทาง Exxon เองเนี่ยนะคะ เขาก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน รวมทั้งบริษัทก็มีประสบการณ์ในการทำงานในมหาสมุทร ซึ่งก็น่าจะนำมาใช้เรื่องของการพัฒนาพลังงานลมนอกชายฝั่งได้ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนหลายคนมีความหวังแม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ช้ากว่าบริษัทอื่นๆก็ตามค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ การดำเนินงานของ Exxon จะเป็นอย่างไรต่อไป และการก้าวเข้ามามีบทบาทในบอร์ดบริหารของกรรมการสายสิ่งแวดล้อม จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งในเชิงนโยบาย และเม็ดเงินให้กับ Exxon ได้จริงหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ